สวัสดีค่ะ สุขภาพจิตที่ 3 กรมสุขภาพจิตขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปี 2567 ค่ะ ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน Hopeful Hearts Stronger Minds นะคะเราจะพบกันในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่ Big C Super Center จังหวัดนครสวรรค์ ในงานเรามีกิจกรรมมากมายเลยให้ท่านร่วมกับพวกเรานะคะ เริ่มที่เวทีเสวนาชาร์จพลังใจ เติมไฟให้กันนะคะ ด้วยวิทยากรที่มากประสบการณ์จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำยังไงให้เกิดพลังใจเมื่อพบวิกฤตในชีวิตหรือปัญหาในชีวิตนะคะ ลำดับต่อไปเราจะมีบูธประเมินสุขภาพจิตผ่าน Mental Health Check-in Application นะคะ ซึ่งท่านจะสามารถวัดพลังใจของท่านได้ด้วยนะคะ การประเมินสุขภาพใจเนี่ยท่านสามารถรู้ถึงพลังใจของท่าน รู้ถึงความเสี่ยงต่างๆ ด้านสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นความเครียด เสี่ยงซึมเศร้า หรือเสี่ยงทำร้ายตนเอง เมื่อท่านประเมินแล้วพบว่ามีภาวะเสี่ยง เรามีนักจิตวิทยาคลินิก ที่จะให้คำปรึกษาเบื้องต้นให้กับท่านได้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เรายังมีบูธให้บริการการตรวจวัดความเครียด และสุขภาพหลอดเลือดผ่านตัวเครื่องมือที่เรียกว่า Biofeedback นะคะ ท่านจะตะลึงเมื่อพบกราฟสิ่งที่เราประมวลผลแล้วก็ปริ้นให้ท่านดูนะคะว่าท่านมีความเครียดอยู่ระดับไหน ท่านมีสุขภาพหลอดเลือดอยู่ในระดับไหน แล้วก็เมื่อพบความเสี่ยงด้านใด เราก็จะให้คำปรึกษาเบื้องต้นท่านนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ มาพบกันที่ Big C Super Center ทุกบูธเมื่อท่านร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ แล้วท่านแชร์สิ่งที่ท่านร่วมกิจกรรมผ่านโซเชียลมีเดียเรามีรางวัลมากมายที่จะมอบให้กับท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของพวกเราด้วย อย่าลืมนะคะ 19 พฤศจิกายนนี้ มาร่วมปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกันกับพวกเราชาวศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 กรมสุขภาพจิตนะคะ เจอกันค่ะ